สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการ ใส่หม้อลมเบรกนะครับของนิสสันอเมร่านะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ ดูครับ วิธีการใส่ วิธีการใส่หม้อลมเบรกอเมร่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอา เอ่อน็อตสกรูที่เขาให้มาด้วยนะครับ คลายออกก่อนนะครับ วิธีการใส่ ดูครับ นี่วิธีการวิธีการถอดการใส่นี่ก็ต้องเอา อ่า นี่ครับท่อ ไอ ดี ออกด้วยนะครับ ท่อ ไอ ดี อยู่ตรงนี้ ต้องเอาออกถ้าไม่ออก ก็ไม่สามารถจะเข้าได้ นี่วิธีการนะครับ ก็เราก็ยัดเข้า เอียงๆเข้าด้านนี้ครับ ฝั่งด้านหลัง นะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปขอโทษนะครับ จับมือเดียว ก็ดูรูข้างใน ให้ตรง นี่ เรียบร้อย นี่ครับใส่เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็จะต้องมาใส่ท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี นี่ครับ นี่คือท่อ ไอ ดี นะครับ นี่เราจะ นำท่อ ไอ ดี มาใส่นะครับ ก็ ตรงช่องนี้ครับท่อ ไอ ดี ก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย ถ้าให้ดีก็ต้องทากาวนะครับแต่ ในตัวของเขาก็มีครับนี่มีลูกยางมีซีล นี่ เดี๋ยวเรามาใส่ครับ อันนี้ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ต้อง ต้องพลิกเหลี่ยมอย่างนี้ ต้องพลิกเหลี่ยมแบบนี้ ก่อนที่จะใส่นี่ต้องเอา ตัวเช็ค น้ำมันเครื่องออกด้วยนะครับ เราจะพลิกเหลี่ยมประมาณนี้ครับ แล้วก็มาใส่กัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตั้งกล้องดูก่อน ได้หรือเปล่า ไม่มีไม่มีที่ ตั้งเลย เหลี่ยมจะเข้ายากๆหน่อยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จนะครับ นี่ครับ นี่ ใส่ได้แล้วแล้วก็ มันจะใส่ยากๆหน่อยนะครับต้องดันๆนิดหน่อยนะครับ จะใส่เรียบร้อย นี่ครับ ท่อ ไอ ดี เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบท่อ ไอ ดี ให้เสร็จ ประกอบท่อ ไอ ดี เสร็จปุ๊บ ก็ตรวจเช็คใส่ ตัวกรองอากาศนะครับ ตรงนี้ ตัวกรองอากาศแล้วเราก็จะมาใส่ แม่ปั๊มเบรกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตอน ใส่เสร็จนะครับ นี่ครับ โอ้ หลังจากที่ ใส่เรียบร้อยจะมีน็อตสี่ตัวนะครับตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ เราก็จะมาใส่นะครับ ปั๊มเบรกนะครับโอ้น้ำมัน นี่ครับเราก็จะใส่ไป ให้ตรงกับรูน็อตสองตัวนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อย ใส่น็อตสองตัวนี้นะครับ นี่น็อตสองตัวอยู่นี่เห็นเปล่า นี่ครับ จากนั้นเราก็จะใส่พวก นี่ครับท่อน้ำมัน ท่อน้ำมันนะครับสองตัว แล้วเรามาดูตอนที่ใส่เสร็จนะครับนี่ ครับ เราก็จะ เข้ามายึด หลังจากที่เราใส่ข้างนอกเสร็จนะครับเราก็จะเข้ามายึดน็อตสี่ตัวนี้ครับ นี่น็อต นี่ครับ น็อตสี่ตัวนะครับมันจะมีน็อตสี่ตัว อาจจะไม่ค่อยเห็นจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับน็อตสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาใส่ นี่ ตัวนี่ขาเบรกเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ภาพไกลๆนี่ก็จะมาใส่ ก็จะมีที่ยึด ตรงนี้ นี่ตรงที่ไฟส่องไม่ค่อยเห็นนะครับมืด นี่แหละครับมันก็จะยึดนี้ แล้วก็ตั้ง ตั้งเบรกให้มันได้ไฟส่องเลยดิ นี่เราก็จะมาใส่ แล้วก็เป็นมันจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดตั้งแล้วก็น็อตนี่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ฝั่ง ฝั่งนี้สี่ตัว ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้อง ไปดูข้างหน้าต่อ นะครับข้างหน้าก็ เรียบร้อย ข้างหน้าก็เสร็จ ก็ใส่ ท่อกรองท่ออากาศ แล้วก็สายต่างๆนะครับตรวจเช็คพวก สวิตช์พวกอะไรต่างๆที่เราถอด เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันว่า เราประกอบแล้วมันจะมีจุดไหนบ้างที่เราต้องถอด ก็ก่อนอื่นเราก็จะได้ ถอดนี่แม่ปั๊มออกมา แล้วก็เป็นปั๊มลมแล้วพวกสวิตช์ต่างๆนะครับมันจะมีพวกสวิตช์พวก น็อต ตัว ท่อแวคคัม นี่แล้วก็นี่ เราก็จะมาไล่ไล่ลมไล่ลมตรงหัวนี้ก่อนนะครับ ให้ให้ปั๊มเบรกมีมีน้ำมันออกมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ ไปย้ำเบรกดู ถ้าเบรกยังจมอยู่เราก็ต้องไล่ระบบใหม่เลยไล่ระบบ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับต้องไล่ใหม่ นี่ ก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับ พวกสวิตช์ เราก็จะมีถอดเหมือนที่ อ่าข้างก่อนก็จะเป็น นี่ เรียบร้อย อันนี้เราไม่ใช่ช่างนะครับผม ไม่ใช่ช่างแต่มีความรู้ด้านช่างอยู่นะครับเพราะว่าเรียน ก็เรียนช่างมา ก็ไม่ได้เปิดอู่อะไรนะครับก็ลองทำเอาแล้วครับ ก็ดู น็อตก็จะมี ก็มีน็อตอยู่ ที่จะต้องถอดก็มี ดูละเอียดก็จะมีนี่หนึ่งตัว น็อต ของท่อไอดีสองตัว สามตัวแล้วก็สี่ตัวของท่อไอดี แล้วก็จะมีจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วอยู่นี่ สี่ ห้า หก นี่ครับหกตัวนี้ แล้วก็เราก็จะยกชุดนี้ออกยกชุดนี้ออก เราก็ต้องมาคลายตัวนี้อีก แล้วส่วนพวกสวิตช์ก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็จะมีข้างหลังข้างหลังตรงนี้อีก หนึ่งตัวสวิตช์ที่จะต้องถอด ที่ต้องถอดออกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ สี่ตัว สวิตช์ที่พวกสวิตช์ที่ต้องถอดแล้วก็ตรงปั๊มเบรกก็จะมีตัวนี้ เช็คสวิตช์เช็คตรงนี้อีกหนึ่งตัวเป็นได้เป็นเอ่อ เอ บี เอส สวิตช์ เอ บี เอส แล้วก็มีสวิตช์เช็คน้ำมันเบรก นี่นะครับ ก็ มีแค่นี้ที่จะต้องได้ทำการถอด แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องมาไล่น้ำมันเบรกก่อน ก็ตรวจเช็คดูเหยียบ อะไรดูแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะต้องย้ำเบรกดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับ มือใหม่ที่จะอยากลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก แต่ของ นิสสันอเมร่า จะต้องถอด ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้านั้นออกไม่ได้ครับ มันแคบ พื้นที่มันไม่มีมันแคบ ต้องถอด นี่ข้อข้อที่ยากก็ก็จะมีแค่ถอดตัวนี้ แล้วก็ คือ ถ้าไม่ถอดมันออกไม่ได้นะครับ มันหม้อลมมันจะติด มันจะติดมันแคบเลย ต้องถอด แต่ก็ ไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ก็แค่น็อตไม่กี่ตัวเอง ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ท่านใด ที่อยากจะลองทำหรือว่ารถรุ่นนี้มีปัญหาหม้อลม เบรกแข็งก็ ลอง ทำดูนะครับ อันไหนที่เราทำได้แล้วก็ทำ ย้ำอีกทีผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมเป็น ก็คือมีความรู้ด้านช่างนะครับ ก็ได้ เรียนมาทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยังไง เราก็จะลองแล้วก็ ลองย้ำเบรกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ